ตอนทิชชู่กับหงจอมโว
ไอ้จ้ากหนังจริงเมื่อคืนนี้นะว่ารู้มากระพริบตาเลยนะพระเอกนะใช้วิชาตัวเบาเดินบังยกไม้นะแต่อาผู้ร้ายนะอีกก็ตามมาจงไล่อะจากนั่งนะอยู่ลีๆพระเอกก็ลงเตะอะแต่ว่าพระเอกของอ้วนนั้นเราไม่ไหวแล้วอะ ทางไรนั่งนะนางเอกก็เข้ามาอย่าทำอะไรทั้งพี่อ้วนนะ หัวหน้าจงก็ปรากฏตัวครึ่งอะ
อ๋อ เอออ๋อหัวหน้าจรเป็นผีเหรอ
อายา จ้าจ้าเป็นอามังมี่
เอ้ยหนังจีนมีมัมมี่ด้วยเหรอ
ขณะนั่งนาพระเอกก็ปล่อยยายแมงมุมไม่ตาย
เฮ้ย
อายา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เธอรู้มะกว่าจะเป็นกระดาษทิชชู่น่ะต้องตัดต้นไม้ไปกี่ต้น
โอ้โหย
เอ้ยเอ้ย
ต้นไม้น่ะช่วยทำให้โลกของเราร่มเย็นเพราะคายก๊าซออกซิเจนออกมาและยังช่วยดูดซับก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนใช้ทิชชู่แบบเนี้ยก็ต้องตัดต้นไม้เพิ่มเอามาทำทิชชู่ใหม่อีกถ้าต้นไม้เหลือน้อยล่ะ
จะเอาอะไรมาดูดซับก๊าซเรือนกระจก
ถูกต้องเมื่อโลกนี้หายร้อนเราคงได้พบกัน
อันแน่พูดจาหน้าเลื่อมใสอ่ะอยู่ดีๆมันก็มาโมมากินแล้วมันก็ชักดาบร้านอ้วนสกปรกปาหมดเลยได้
อ๋อ